สวัสดีนะครับทุกคน เนาะมื้อนี้ก็สิมีกิจกรรมพามาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ก็คืออะไรเอ่ยนี้ ต้นคุณนายตื่นสายหรือว่าต้นแพรเซี่ยงไฮ้เราเนาะสามารถไปขยายได้เลยนะครับผมเนาะ สามารถไปขยายได้เด้อ นี่กิ่งอย่างเงี้ย ตอนออกได้เลย จะไปขยายได้หลายอยู่เด้อนี่ นี่นะครับทุกคน ก็จากหลังจากที่เราไปตัดมาเนาะ นี่จะเป็นกิ่งกิ่งที่แก่มากเนาะ โอเคเขาพร้อมน่าจะ ไม่ฟื้นแล้วแหละ แต่ตัวเนี้ย มันสิบ่ตายหรอก นะเราจะมาตัดเป็นข้อบ้องดีกว่า เพื่อที่จะขยายออก ขยายคุณนายตื่นสาย มันจะได้เยอะขึ้น เนาะ บ่ตายนะลองทำดู แต่เมื่อก่อนเราก็จะเด็ดๆเนาะเด็ดทีนี้ผมจะตัดเป็นข้อบ้องไปเลย โอเคเนาะทุกคนเนาะก็หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้ว มาแช่น้ำไว้ก่อนนะทุกคน เรามาแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ แช่น้ำเพื่อจะให้เขาชุ่มชื้นอ่า อันนี้มันแห้งโพดนะพี่น้อง มาพี่น้อง นี่ก็แช่น้ำไว้นะครับผมเนาะ นี่ก็เราก็จะเร่ง เร่งหากไว้ในเจ้าหน่อยนะพี่น้องเนาะ เป็นน้ำเอ็มร้อย ฝาหนึ่ง แล้วก็แช่ไว้ประมาณสักสิบนาทีเลยพี่น้องเนาะเพื่อให้เขาชุ่มชื้นเพื่อให้เขาอิ่มน้ำนะเจ้าหน่อยเนาะ ครับผมต่อจากนั้นเราก็จะไปเตรียมดินกันรอนะครับ แล้วก็เตรียมดินนะพี่น้อง นี่เป็นดินทรายเนาะดิน อ่ะ เดี๋ยวห้องกับซีมาวานนะพี่น้อง หวานตามที่ดินที่ว่าเรา ที่ว่าเราเตรียมไว้แหละนี่ หวานลงเลยพี่น้องเขาไม่ต้องซ้ำเนาะ อืมอันนี้ผม ถ้าถ้าสิซ้ำก็ได้เนาะโอเคเป็นคลิปก่อนก่อนอ่ะจะเป็นสับถี่เนาะจะเป็นตัดบ้องถี่อันนี้ผมตัดห่างนะเจ้าหน่อยนะพี่น้อง นี่น่าจะซ้ำก็ได้ ก็จะหวานไปเลยเนาะ หวานไปเลย หวานไปเลยนะครับทุกคน นี่หลังจากนั้นเขาก็ดินกบเอา ดินกบเอา เนาะ นี่เอาดินกบไปเลย เพื่อนสิเกิดของเพื่อนเองหรอก เนาะอันนี้เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะครับเนาะ วิธีการขยายพันธุ์แพรเซี่ยงไฮ้หรือว่า คุณนายตื่นสายเลยพี่น้อง ทิ้งไว้เลยนะประมาณสัก อาทิตย์หนึ่ง กระจังมาเบิงนะพี่น้องเนาะ ส่วนน้ำที่เราใช้ก็น้ำที่ เฮ้าอัน แช่หั่นน่ะเป็นน้ำ เร่งสูตรเร่งรากน้ำเนาะ ใส่น้ำเอ็มร้อยไปด้วย โอเคเนาะ นะครับผมนะแล้วก็สิมาต่อ ถาเบิ่งคลิปต่อๆไปด้วยพี่น้องเด้อ เรามาดูผลด้วยกันว่า เพิ่นสิออกดอกแบบใด ป่งบ่แต่ว่าการรับรองเลยพี่น้อง รับรอง เรื่องของการปง การงอกได้ดี ไปพี่น้องเด้อ นี่ ครับเราค่อยไปติดตามชมในคลิปต่อๆไปนะครับ